ครับผมพาน้องจำปาเที่ยวในหมู่บ้านเนาะ นะครับก็จะก็ต้องบอกว่า พวกเราจะไปออกกำลังกายกันครับผมวันนี้ นี่เป็นลิงประจำหมู่บ้านนะ ลิงประจำหมู่บ้านไม่จำปาชอบไหมไม่จำปานี่ดูดิ
ลิง
ชอบหรือไม่จำปาดิ
เดี๋ยวมันกระโดดนะ
ดูดิ ซูมซูมเข้ามาซูมเข้ามา
<laughs> น้องเบียร์ชอบลิงใหญ่เลยนะ อากาศดีมากนะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่ๆวันนี้นะคะมา ออกกำลังกายมาพา น้องจำปามาออกกำลังกายกันกับพี่เล็กนะมาเอาวันนี้เอามากับพี่เล็กแล้วก็ น้องกิต ก็ขับรถตามมานะตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้ว ก็ระหว่างทางก็แวะซื้อขนมกัน แวะซื้อน้ำเนาะน้องเบียร์ ก็วันนี้ไม่มีอะไรก็พาน้องจำปามา ชมบรรยากาศขับรถเล่นกันมา ออกกำลังกายมาเดินเล่นมาคุยกันเนาะ วันนี้เรามาก็สวยอ๋อชี้มานางมาทางน้องจำปา นั่งอยู่บน รถของน้องกิต วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยพี่ๆมาถ่ายคลิปแบบชิลๆเนาะ วันนี้เราก็ มากันแบบชิลๆเลย ไม่ได้เข้าป่านะวันนี้มากับหลานๆมากับน้องนะ ก็สำหรับใครที่เป็น FC น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อ support อีกหนึ่งช่องทางนั่นเองนะคะพี่ๆเดี๋ยวมีโอกาสก็จะถ่ายให้ชมบ่อยๆนะถ้ามาหาน้องบ่อยๆเนาะแต่ก็เกรงใจค่ะพี่เกรงใจครอบครัวของน้องกิบแล้วก็เกรงใจ น้องจำปาด้วยมาถ่ายด้วยบ่อยๆเนาะ ก็อาจจะมาถ่ายให้เห็นแค่แบบบางครั้งบางคราวนะถ้าว่างตรงกัน อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าน้องชวนมาหรือว่าบังเอิญเจอหรือว่านัดเจอกันอะไรก็จะมานะ ก็อาจจะไม่ได้มาทุกวันไม่ได้มาบ่อยๆเนาะก็ เราก็ให้ความเป็นส่วนตัวน้องด้วยแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวของครอบครัวน้องด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เป็นคลิปชิลๆรับชมความน่ารักของน้องเนาะที่เปิดใบหน้าให้พี่ๆ FC ได้ดูได้เห็นกันเนาะ ถ้าใครอยากเห็น <laughs> หน้าน้องเบียร์บ่อยๆนะคะเข้ามาชมคลิปอ๋อมได้เลยเพราะว่า ช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ราชบุรีบ่อยๆมาที่นี่ ช่วงนี้ก็จะอยู่ราชบุรีนานอยู่ก็อาจจะมาถ่ายกับน้องบ่อยๆ อาจจะมาหาแม่นางจำปาบ้างแล้วก็ ไปไปมาๆนะพี่ก็ฝากพี่รอรับชมรับฟัง กัน โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูความน่ารักของน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย
ครับผมพาน้องจำปาเที่ยวในหมู่บ้านเนาะ นะครับก็จะก็ต้องบอกว่า พวกเราจะไปออกกำลังกายกันครับผมวันนี้
แล้วก็ แวะร้านค้ากัน
มาจ้าเจ๊เจ๊
นี่ แล้วก็ไปซื้อขนมกับน้องเบียร์
นะครับ น้องเบียร์เดินมาแม่จำปาเดิน
น้องเบียร์เป็นหลานพี่เล็ก
หยิบเอาน้ำไปออกกำลังกายกันนะหยิบน้ำไปกินกัน เรื่องอ้อมเลี้ยงนะ
กินอะไรดี น้องออมเลี้ยง
อะไรนี่หยิบมาเลย
น้องเบียร์หยิบเลย
คนละขวด โอเคเบียร์หยิบอะไร
พี่เล็กกินอะไร
โอเคพี่อยากกินสไปซ์มากกว่า
ให้ออมขวดหนึ่ง
เอาอะไรเอาอะไร
เอาอะไรดีเอาน้ำแดงดีกว่า
น้ำแดงไป
ไป
อ่ะ
จ่ายตังค์
เดี๋ยวมานี่
แป๊บนึงเดี๋ยวสแกนแป๊บ
พี่มอสกี่บาทครับ นี่เป็นลิงประจำหมู่บ้านนะ ลิงประจำหมู่บ้านไม่ได้มาโดนไหมไม่ได้มานี่เลย
ลิง
เอาหรือไม่ได้มาดิ
เดี๋ยวมันกระโดดนะ
ดูดิ ซูมเข้ามาซูมไป
น้องเบียร์ชอบลิงใหญ่เลยนะ เจอพวก
ระวังลิงกัดนะหนู
ไปเลย
นี่เป็นลิงประจำหมู่บ้านนะก็คือจะอยู่นี่ไม่ไปไหนนะพี่นะ
น้องเบียร์ชอบลิงนะคะทุกคน ไป let's go let's go เราจะไปที่ไหนกันพี่เล็ก
ไปที่สนามบอลเพื่อจะไปออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายกัน
วิ่งออกกำลังกายนะ
เพราะว่านานๆทีแม่จำปาจะออกเปิดหูเปิดตาเนาะ
ออกมาเปิดหูเปิดตา
ใช่
อันนี้จะเป็นช่วงเย็นนะคะ
นี่เวลา5 โมงแล้ว
5 โมง เย็น
พี่โบกำลังกินน้ำอยู่ ทำสัตว์ไปเดิน
อากาศดีมาก
อากาศเย็นที่บ้านเราอากาศดีมากเลย
นี่สนามบอลเหรอ โน่นอยู่นู่นสนามบอล อันนี้ตัวนี้
เปิดกล้องเปิดกล้อง
มันรถ ถึงก็ถึงสนามบอลแล้ว
เฮ้ยคนเยอะอยู่นะ
คนเยอะอยู่นะ
มีคนมาซ้อมบอลไง
คนมารอซ้อมบอลเหรอ
ใช่
เขามีงานเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อซ้อมบอลเด็กไง ที่นี่อาจจะเป็นเจ้าภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
เออ มา
เนี่ย ไป
เราไปเดินเล่นกัน วันนี้มีคนเยอะไงเดี๋ยวให้พาแม่จำปาเดินรอบๆไหม รอบๆแบบนี้เพราะว่าถ้าไปตรงกลางอาจจะโดนบอลเดี๋ยวเจ็บอีกนะ
เจ็บตัวนะ
เดี๋ยวให้น้องออมดูแลแล้วกันนะ
เดี๋ยวมีคนถามหาชายกิจ
ใช้จิตตอนนี้
เดี๋ยวตามมานะ
เดี๋ยวตามมากำลังแต่งตัวอยู่เพราะว่าให้มาก่อนแม่จำปาอยากมาแล้ว
ใช่
โอ้
ว่าแม่นางจำปาเนี่ยชอบนั่งสลิงมากพี่แล้วก็มากับน้องเบียร์ด้วยเนาะแม่จำปาอยากมากับน้องเบียร์
โอเค เดี๋ยวให้น้องอ้อมดูแลกันเดี๋ยวพี่ซ้อมบอลกันนะโอเคปะน้องอ้อมแม่จำปาน้องเบียร์อยู่พี่อ้อมนะเดี๋ยว
ได้
พี่เตะบอลกันนะ ไป ไปน้องอ้อมพาแม่จำปาไปนะ พี่ครับผมขอฝากเดี๋ยวผมจะซ้อมบอลกันทุกคนนะซ้อมบอล
<laughs> ฝากน้องคนนี้ไว้กับ FC นะคะพี่ๆ <laughs> น้องคนนี้แหละค่ะคนที่เล่นน้ำนะคะพี่ๆแล้วก็หงายท้อง <laughs> ขำขำ ไปเราไปวิ่งกัน โอ้น้ำ สอง ไม่รู้ว่า น้องกิจจะตามมาหรือยังนั้นเดี๋ยวก็ตามมานะพี่ๆมองทางใหญ่เลยนะ น่าจะรอน้องกิจ น้องเบียร์เดินห้าวมากเลยนะเดินท่าเหมือนผู้ชายเลยนะ ที่นี่เหมือนเป็นสนามหมู่บ้านหรือเปล่านะไม่แน่ใจ ใช่ไหม นู่นพี่เล็กเล่นบอลแล้ว เล่นบอลกับเด็กๆ วันนี้ตัวละครหลักของเราคือน้องเบียร์นะคะพี่ๆ โฟกัสที่น้องเบียร์นะคะวันนี้ เขาเป็นดาว TikTok ท่านหนึ่งนะ <laughs> แม่นางจำปาแอบขำนะพี่ๆแม่นางจำปาแอบขำ <laughs> ขำน้องเบียร์ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นกันตรงนู้นมีไอ้นี่ด้วย เหมือนในอ่างนั้นอะมีปลาด้วย เคยแอบมาดูนะ ตอนมาเดินป่า เราจะไปดูกัน <laughs> ตัวละครละ วันนี้ทุกคนจะไม่ต้องโฟกัสแม่ตังจำปานะเพราะว่า เราเจอดาวดวงใหม่ คือน้องเบียร์ เดี๋ยวว่างๆจะพาน้องเบียร์เปิดช่องนะพี่ๆให้พี่ FC ไปติดตามนะ เปิดช่องของน้องเบียร์ ไปดูกันว่าด้านในมีอะไรนะ นี่มันมีประตู ตรงสนามบอลนะคะพี่ๆมีคนอยู่นะไม่อันตรายนะ ไปดูกันว่าตรงนี้มีกระรอกด้วยนะ มันเคยเห็นกระรอกแถวๆนี้ เดี๋ยวดูสิ ถึงแล้ว เปิดกล้องหลังให้พี่ FC ดู
เหมือนลูกยุง
มองไม่เห็นอะ
ไม่เห็น
ยุงละมั้งไม่มีปลาละ
เหมือนลูกยุงเลย
ลูกออสเหรอ
นี่
นางจะปลาบอกว่าลูกออสนะพี่ ฮะ ปลาชาเก่า เอาน้องเบียร์ไปไหน น้องเบียร์ขับแล้วครับพี่เล็กบอกว่าเป็นป่าช้าเก่านะคะพี่แต่แม่นางจำปาไม่กลัวนะแต่น้องเบียร์วิ่งออกมาแล้ว แม่นางสงสัยใหญ่เลยนะพี่ แม่นางดูตรงนู้นด้วยนะ ไม่กลัวนะเขาไม่วิ่งนะ เป็นป่าช้าเก่า แสดงว่าที่นี่ก็ต้องมีอะไรแน่นอน
ที่นี่เคยเป็นป่าช้าเก่า
อ้าวเหรอ
แห่งเนี้ย แต่ว่าเขา เขาเรียกว่าอะไรมาการทำการขุด ทำพิธีหมดแล้วแล้วไม่มีแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีหลงเหลือแหละยังเหลืออยู่
เนาะ
แต่เป็นป่าที่ชื่อว่าป่าช้าห้วยคอกหมู นะ
ป่าช้าห้วยคอกหมูเหรอ
ใช่ป่าช้าเก่าแต่ว่า
เป็นป่าช้าของหมู่บ้านเหรอ
ใช่
แล้วทำไมเขาฝังอ่ะ
เมื่อก่อนไม่มีวัด
แล้วทำไมเขาฝังอ่ะเขาเป็นคริสต์เหรออ๋อไม่มีวัดไม่มีที่ให้เผา
ไม่มีวัด ใช่ ทำพิธีแล้วก็ฝังเลย
ฝังเลย
แต่พอเริ่มมีวัดปุ๊บ
เหมือนคนคริสต์เลยเนาะ
พอมีวัดปุ๊บก็ขุดขึ้นมาทำพิธีแล้วก็ทำลายกระดูกไปเป็นแล้วก็เป็นโรยลอยน้ำไปเลย
แต่คิดว่าน่าจะเอาไปไม่หมดอยู่แล้วเนาะกระดูกเศษลงเหลือแน่นอนนะ
ใช่ ก็ยังมีความน่ากลัวน่ากลัวมากกลางคืน ไป
น้องเบียร์
มาเข้ามา
มากันไหมคืนนี้เรามาดูกระดูก <laughs> มาไหม คืนนี้เรามาดูเศษกระดูกที่นี่กันดีกว่า
ให้เตะบอลด้วยนะเตะบอลยังไม่ได้บอก เนี่ยฝึกเตะบอลอย่างเงี้ยตั้งกล้องเตะบอล
มังกรเตะบอลเหรอพี่เล็กไปไหนอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ไปดูป่าช้าเหรอ
ไปดูไปยิงกระต่าย
ฮะ
<laughs> ที่นี่บรรยากาศดีอากาศดีมาก เล่นนี่แหละเราเล่นนี่ก็ได้แล้วเราค่อยเดินอ้อมๆเดินเลาะเล่นเรื่อยๆ เดี๋ยวน้องกิตก็ตามมา กับพี่ใหญ่เนาะ
ใช่ปะ ใช่ไหม
นู่น ใช่กิตไหม
ใช่ปะใช่ปะ
ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ ใช่นะ เดี๋ยวเขาก็เดินมานี่แหละพี่ เขาก็มาหาภรรยาเขานะ นู่นแม่นางจำปาเล่นบอลด้วย นางฝึกเล่นนะนางเห็นน้องกิตเล่นหน้าบ้านทุกวันนะนางก็จะรู้ว่าเนี่ยอะไรคืออะไรเนาะผมไม่อยากถ่ายมากนะเดี๋ยวนางจะอายนะพี่
นี่มาเตะบอลนี่น้องจำปา น้องจำปามาเตะนี่ เราจะเล่นตรงนี้กันเพราะว่าไม่อยากให้เล่นข้างในเดี๋ยวโดนบอลคนอื่น เดี๋ยวจะเจ็บอีกนะ มาเตะมานี่ยังมีใช้ไข่อยู่นะอยู่
เตะเป็นไหมเอ้ยไม่น้องกิดเคยเล่นหน้าบ้านใช่ไหม
นี่ ใช่ใช่
ก็จะจำมาน้องก็จะเล่นเป็น
น้องเบียร์มา เอาไปบอล
เก่งอ่ะ
มาไหมน้องจำปา จับ
เอ้ย น้องเวียเตะ
เราเคย นี่น้อง น้องจำปาเคยดูน้องชายกิจอะไรนะกิจสอนนะ เราหาเสื้อกางเกงรองเท้าเท่ป่ะ
เท่ใส่ชุดน้องกิดหมดเลยนะชุดน้องกิดน้องกิดนี่ชอบเล่นกีฬานะ
แฟชั่นนะครับ แฟชั่นแฟชั่น เนี่ยน้องจำปา นี่
เบียร์อย่ายอมเบียร์อย่ายอม
น้องเบียร์ก็ชื่นชอบในตัวแม่จำปาน้องจำปาก็เลยมาอยู่ด้วยมาเล่นด้วย
น้องแม่นางจำปาชอบเด็กเพราะว่ารอบที่แล้วไปอยู่กับอ๋อมนะก็ชอบอันอัน
ปิดเทอมนะ ใช่
ชอบเล่นกับอันอันชอบอยู่กับอันอันนะ
น้องจำปา
เป็นน้องสาวอ๋อมนะอายุเท่าน้องเบียร์เลย
เราอยากให้เขาแบบผ่อนคลายรีแลกซ์ไม่ให้เครียดอยู่บ้านเนี่ย
เขาชอบ ทุกคนที่เขาอยู่ที่เนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลยเพราะว่าที่เนี่ย มีเด็กมีผู้คนนะที่พูดเพราะที่แบบ เวลาอยู่กับครอบครัวพี่เล็กนี่ครอบครัวพี่เล็กก็จะแบบ spoil แบบว่า คุยดีด้วยเล่นด้วย แต่งเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยของผู้หญิงแล้วนางก็จะชอบอะไรเงี้ย
เฮ้ยไอ้จำเบียร์เก็บใครเก็บมาให้ผมนะ
นี่
น้องเก็บมาครับผมน้องเก็บแล้ว
มาแล้วสามีนางมาแล้วนะนี่ตัวจริง
เก็บอ่ะสักทีโชว์หน่อย
อะไรวะ
นี่ นี่
<laughs> น้องกิตนี่ที่พระธิดาเล่นบอลเป็นนี่เพราะว่าน้องเห็นน้องกิตเล่นใช่ไหม
เอา
ใช่พี่
นี่ก็บอกว่า
นี่เขาใส่
รองเท้าซื้อมาใหม่เบิกใหม่เลยนี่เบิกรองเท้าใหม่นะแอคหน่อยนี่
เสื้อเหมือนกัน แอกหน่อยแอกหน่อยนะ
แอคหน่อยเบิกรองเท้าใหม่
เพิ่งได้มาวันนี้
ฮะ ไม่ถามวันไหนจะบอกว่าแอคหน่อย
ได้มาวันนี้
ฮะกิด มันน้องปาเตะบอลเก่งอ่ะเหมือนมีคนสอนใช่ป่ะกิด
แสดงว่าต้องเห็นน้องกิตเล่นทุกวันนี้นะตอนเย็นทุกเย็นเงี้ยเนาะมาอยู่ที่นี่นาน
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะนี่
คนที่นี่เขาก็จะเล่นกีฬากันทุกเย็นเลยนะ
อากิด น้ำปลาไม่ใช่บอลน้ำปลา
เป็นกิจวัตรประจำวันเลย แบบเช้ามาเข้าป่าอะไรเงี้ยตกเย็นมาก็อาจจะมาเล่นกีฬาอะไรแบบนี้
เตะบอลน้องอ๋อม
เอาเลยพี่ไม่ถนัด
แต่คืนนี้เรามีกินหมูย่างก็ไม่รู้น้องจะไปจะกินหรือเปล่าแต่กินไม่ได้นะเดี๋ยวจะแอบกินดี
<laughs> แอบกินเหรอ
กินได้ปะกิน
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> หาพูดไปเรื่อยนะบาปนะพี่เล็กเนี่ย
เล่นเราเล่นทุกคนใน
<laughs>
FC ลงดราม่าลงผมอีก
จะให้พระธิดากินหมูนะคืนนี้เขาจะมีปาร์ตี้ที่บ้านนะแต่ไม่รู้ว่า จะมีทำอะไรกินบ้าง
มีเป็นพวก ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หมูย่าง
พี่ๆอาจจะรอชมผ่านช่องทางช่องพี่แฝดไม่ก็ช่องของน้องกิจนะพี่ๆคืนนี้ออมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆได้ชมกัน อาจจะรอชมผ่านช่องของ สองคนเนาะ
มาป้าเตะบอลไหม
อากาศที่นี่เย็นมากอากาศดีช่วงนี้ ตรงข้างๆเป็นป่าช้าเก่านะ ก็แอบน่ากลัววังเวงอยู่
ป้าไปเดินเล่นก่อนป้าไม่ออกเดี๋ยวพี่เตะบอลกัน
สมควรนะ มาดูน้องเบียร์ <laughs> น้องเบียร์เผลอไปได้นะน้องเบียร์จะชอบทำท่าแปลกๆนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินเล่นกันดีกว่า อากาศดีมากนะ <laughs> น้องเบียร์แอบทิ้งขยะนะคะมีหลักฐานค่ะพี่ๆ <laughs> ตรงนี้ก็จะมีขยะถังขยะอยู่นะพี่เป็นบ่อขยะนะไม่ต้องดราม่านะ มีบ่อขยะนะน้องโยนขวดเข้าไปนะ เด็ก เด็กที่นี่เยอะมาก เล่นบอลกันสนุกสนาน เราก็มาออกกำลังกายมาเดินมาวิ่งกัน เย็นนี้เราจะ ปาร์ตี้นะปาร์ตี้นิดเล็กๆน้อยๆ ที่บ้านของพี่แฝดนะพี่ๆรอชมได้เลย เดี๋ยวออมขอคิดดูก่อนนะว่า จะถ่ายหรือเปล่าหรือว่าออมอาจจะไม่ได้อยู่นะหรืออาจจะกลับบ้านนะพี่ๆอาจจะกลับบ้านนะไม่ได้อยู่กินกับพวกพี่เขาเดี๋ยวขอดูก่อน แต่วันนี้ก็เย็นละ เผื่อแบบกลับไปอาบน้ำ วันนี้ไม่ได้เข้าป่าเนาะ นู่น น้องกิบพี่เล็กนะ ไม่รู้ว่าพี่ใหญ่มาหรือเปล่านะไม่เห็นนะ พี่ใหญ่น่าจะไม่มานะวันนี้ <laughs> น้องเบียร์เป็นคนตลกนะคะพี่ๆ อยากเข้าไปข้างในมากเลยอะข้างในมีอะไร มีบ้านคนเหรอ <laughs> เราเดินอ้อมไหมเราเดินอ้อมไปตรงนู้นไหม เราจะไปซุ่มดูว่าข้างในนี้มีอะไร
อุ้ยมี
มันมีรูนะ เมื่อกี้ มันมีดอกไม้เหรอมีต้นไม้ มีบ้านคนเหรอ บ้านคนเหรอน้องเบียร์น้องเบียร์รู้จักไหมนะที่นี่ที่ไหนพี่อ๋อมไม่เคยมาเนี่ย น้องเบียร์เคยมาไหม ไม่เคยอะ
อุ้ยมันมีทางเข้าไปได้
อะไรนะ มีคนเหรอ
ไม่ใช่มีทางเข้า
อ๋อใช่เหรอ นี่มีทางด้วยนะพี่ๆไม่รู้ว่าไปไหน เฮ้ยเหมือนเสียงรถอ๋อเสียงรถอยู่นู่น <laughs> คิดว่าเสียงรถออกมา ทางไปไหนก็ไม่รู้นะแต่ประตูมันอยู่ทางด้านฝั่งโน้นนะพี่ๆ เราจะไม่เข้าไปเนาะเพราะว่า มันเป็นพื้นที่เป็นเขตแบบปิดกั้นเนาะไม่ให้คนเข้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขากั้นลวดหนามกั้น อันนี้ไว้เนาะ อะไรน้องเบียร์ นี่ เราก็จะเดินรอบๆสนามนะไม่ไปใกล้จุดที่เขาเล่นบอลนะกลัวบอลจะโดน น้องจำปาแล้วก็น้องเบียร์ อันนี้มาถ่ายชิวๆนะพี่ๆไม่ซีเรียสไม่คิดมากมาออกกำลังกายกัน อยากให้พี่เห็นความน่ารักของน้องนะสำหรับพี่ๆ FC คนไหนที่เป็นอะไรนะแฟนคลับน้องนะน้องจำปา อ๋อมก็จะถ่ายให้ดูว่า เดี๋ยวจะพาน้องไปเที่ยวไปเที่ยวห้างอยู่นะพี่ๆไว้มีโอกาสเนาะเราจะไป โรบินสันกันเนาะเบียร์เนาะ ไปไหมไปโรบินสันไหม พาแม่นางจำปาไปโรบินสันไปกินที่บุฟเฟ่ที่เป็นอะไรอะ ที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์อะเนาะ ดูบุฟเฟ่ผักไหม <laughs> กิน
เ
อะไรนะ
ห มาย่าง
<laughs> หมาย่าง หมาย่างไม่ได้นะน้องเบียร์ โอ้ยน้องเบียร์ติดตลกนะพี่แม่นางจำปาขำเลย เราจะไปกินอะไรนะ นึกไม่ออกอะ ที่มันเป็นร้านเขียวๆอะชื่อร้านอะไรวะ ที่เป็นร้านผัก ปลูกผักพอรักแม่อะไรนะพี่ นึกไม่ออกอะ ปลูกผักพอรักแม่ ที่ชื่อ ที่มันมีแต่สลัดบาร์สลัดเป็นร้านสลัดผัก โอ้ภูเขาตรงนี้สวยมาก
อุ๊ย เอามากางเต็นท์ตรงนี้ได้ ตึ้งๆแล้วก็หมอกขึ้นเต็นท์
กางเต็นท์ตรงนี้เหรอ เออน่ามากางเนาะแต่ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่นี่นะ <laughs> พื้นที่
อุ้ย
เป็นพื้นที่ป่าช้านะ น้องเวียจะมานอนเหรอ น้องเวียจะมากางเต็นท์อุ้ยทุกคนมีทางเข้าตรงนี้ด้วย
เข้าไปกัน
น้องเบียร์กล้าเข้าไปไหม
ไม่
นี่เดี๋ยวว่างๆพาน้องเบียร์เดินเข้าป่าเดี๋ยวว่านะดูน้องเบียร์กล้าๆอยู่นะคน เฮ้ยมีทางเข้าไปด้วยอ่ะไม่รู้ไปไหน ไปกันดีไหม แต่ว่าพี่เคยเห็นหมาแถวๆเนี้ยเคย <laughs> จริงๆแล้วมันชอบไล่ คน จริงๆในกล้องมันสว่างนะแต่ตาเปล่าๆเนี่ยมันมืดมากพี่ วังเวงนะ เดี๋ยวจะอันตรายนะเราจะไม่เดินเข้าไปลึกนะเดี๋ยวแม่น้องจำปาได้รับอันตราย ที่นี่ก็จะมีเด็กๆเยอะเลย น้องๆหนูๆมาเล่นกีฬามากับพี่มากับน้องกันนะ ไปกันเถอะ น้องเบียร์อยากกลับบ้านยัง <laughs> เบียร์เขินกล้องนะ กินน้ำอีกป่ะกินละ ก็ ไม่มีอะไร <laughs> ก็ไม่มีอะไรพี่ก็มา ออกกำลังกายมาเล่นกันสนุกสนาน นี่สวยไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้านะอาจจะแบบทำคลิปแต่งหน้าทำผมให้น้องนะพี่ๆไว้มีโอกาสนะ ว่าน้องสวยมากเลยจะหาชุดเสื้อผ้าสวยๆให้นางใส่ เตรียมขึ้นรถแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะ กลับกันนะแต่ว่าต้องรอพี่เล็กเล่นบอลก่อน พี่เล็กกับน้องกิจเล่นบอลอยู่ โอเค